ในช่วงของไทยไทยมาร์เก็ตในวันนี้นะครับ เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวของอาชีพขายถั่วสมุนไพร
อ
ใครจะคิดว่าอาชีพนี้เนี่ยจะเป็นอาชีพที่สามารถกู้วิกฤตที่หลายคนเนี่ยเจอได้ในเรื่องของโควิด
ืม ค่ะ
-19 ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ
ใช่ใช่
อย่างแบรนด์นี้นะครับ ซึ่งเกิดจากโควิดที่ทำให้เธอเนี่ยต้องพักงาน เพราะว่าบริษัทเนี่ยปิดตัวลง เลยทำให้อาชีพเสริมเนี่ยกลายมาเป็นอาชีพขายถั่วสมุนไพรนี่แหละและที่สำคัญนะครับกลายเป็นสินค้าที่
อืม อืม
จากสินค้าก็สู่สินค้าวิสาหกิจชุมชน
อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นการที่ช่วยคนตกงานได้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ เรื่องราวน่าสนใจมากอยากให้ผู้ชมได้ติดตามนะครับ กับช่วงนี้ไทยไทยมาร์เก็ตจ้า
นี่เลยนะคะที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือคุณอารมณ์เหงนาเรนนะคะเจ้าของแบรนด์ถั่วสมุนไพร arromdd คืออย่างที่บอกนะคะว่าใครคิดว่าอาชีพขายถั่วสมุนไพรจะกลายมาเป็นอาชีพกู้วิกฤตให้กับคุณอารมณ์เหงนาเรนวัย 54 ปีเจ้าหน้าที่ train พนักงานนะคะก่อนส่งไปทำงานบนเรือสำราญระหว่างประเทศอย่างถูกกฎหมายค่ะโดยพี่อารมณ์เนี่ยเขาเล่าถึงจุดเริ่มต้นในการหันมาขายถั่วสมุนไพรนะคะว่าเธอทำงานเกี่ยวกับศูนย์ training เพื่อจัดหาและเตรียมความพร้อมให้กับพนักงานก่อนที่จะส่งไปทำงานบนเรือสำราญระหว่างประเทศ แต่ว่าพอเจอโควิดเขตน่านน้ำทางทะเลปิดนะคะเธอจึงต้องกลับบ้านมาตั้งหลักใหม่ก็นั่นแหละค่ะเมื่อสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดนะคะทำให้บริษัท training เนี่ยได้รับผลกระทบเกือบ 100% เพราะสถานทูตอเมริกาปิดไม่ออกวีซ่าบริษัทเรือทุกบริษัทส่งพนักงานกลับนะคะทำให้พนักงานในเรือเนี่ยตกงานต้องเดินทางกลับบ้านกันเป็นแถบๆเลยทีเดียวค่ะทีนี้พอออฟฟิศประกาศปิดปุ๊บนะคะก็เดินทางกลับบ้านกับหลานในช่วงที่นั่งรถกลับมาก็คือคุยกันว่าเราจะอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าทำงานมาเป็น20กว่าปีเนี่ยไม่เคยหยุดงานนานขนาดนี้คิดว่าเราจะทำอะไรเป็นอาชีพเสริมดีอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆพี่เขาก็เล่าว่าถั่วเนี่ยก็ไม่เคยทำมาก่อนก็คุยกันว่าเราชอบกินถั่วลองมาทำอันนี้ดูไหมล่ะก่อนจะถึงบ้านนะก็เลยแวะแมคโครตรงศาลายาเลยเข้าซื้ออุปกรณ์ที่เราจะทำนะคะคืออยากกินอะไรเราอยากใส่อะไรบางทีเราซื้อมาไอ้กระเทียมหรือหอมมันไม่เป็นชิ้นๆเหมือนที่เราอยากจะกินก็ทำเองเลยลองทำดูอาทิตย์แรกนะคะซื้อมาประมาณ9กิโลกรัมก็ลองทำดูมันก็จะมีไหม้บ้างเสียบ้างอะไรบ้าง กว่าจะมาเป็นจุดที่เธอคิดว่ามันอร่อยแล้วนะคะก็เลยลองโพสต์ขายที่ Facebook ดู ตอนนี้เนี่ยก็ยังทำอยู่นะคะ แล้วก็มีน้องๆหรือว่าคนใน Facebook ที่รู้จักเนี่ยเขาก็จะสั่ง นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาก็เหมือนช่วยๆกันนะเนาะแบบ1ถุง2ถุงอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนมันยังไปไกลไม่ได้ มีถุงที่หลานมีอยู่ก็แพ็คได้อย่างละครึ่งกิโลกรัม พวกโลโก้อะไรใดๆก็ยังไม่มี ปรากฏว่าลองขายเล่นๆ ขายให้คนใกล้ตัวก่อน มันก็ดันมีออเดอร์เนี่ยเข้ามาสั่งเรื่อยๆเรื่อยๆทางออนไลน์
อืม
แล้วก็จะมีพวกเพื่อนๆแวะเข้ามาอุดหนุนมาซื้อมาฝากแบบซื้อไปฝากคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอเขากินแล้วเขาก็ชอบพยายามบอกต่อๆกันนะคะ ปรากฏว่ายอดในเดือนแรกเนี่ยก็คิดว่าดีพอสมควรเลยถึงขนาดเลี้ยงตัวเองได้อะค่ะ
อย่างที่พี่หนอนบอกเดือนแรกเนี่ยขายดีมากมียอดสั่งเข้ามากว่า100กิโลกรัมนะคุณ
โอ้โห
ก็อย่างที่บอกเนาะจากเพื่อนๆแล้วก็คนรอบตัวได้ลองชิมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าส่วนตัวเขาเนี่ยนะครับอาศัยขายของก็คิดราคารวมส่งแล้วนะครับก็ยังถูกอยู่แต่ว่ากำไรในการขายช่วงแรกๆเนี่ยแทบไม่เหลือเลยนะฮะเหตุเพราะว่าต้นทุนแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะก็ต้องบอกว่าพี่อารมณ์เนี่ยไม่ใช่คนทำอาหารก็มีการลองผิดลองถูกบ้างนะฮะแต่ก็มีคนสั่งเข้ามาเยอะนะ
อืม อืม
กำไรช่วงแรกเนี่ยอย่างที่บอกว่า มันติดในเรื่องของเรทราคายังตั้งราคาไม่ค่อยถูกอะไรแบบนี้นะฮะว่าต้องขายเท่าไหร่วัตถุดิบมันต้องลงทุนอะไรอย่างไงบ้างอย่างที่บอกที่น้องโปรดิวเซอร์เอาให้ดูเนี่ยคือของในวัตถุดิบของเขานี่เยอะมากเลยนะเครื่องเขาอะไรเงี้ยสมุนไพรเยอะมากเต็มซองเลยทีเดียวนะฮะที่สำคัญเขาอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้กินของดีๆนะฮะของสดๆของทำใหม่นะฮะสรุปแล้วคนเขาก็ชอบสินค้าของพี่อารมณ์ตรงนี้แหละนะฮะ
อ่า อืม แน่นเครื่องแน่นมาก ค่ะ
แล้วก็มีส่งมีบริการด้วยนะฮะ มันเลยทำให้
ทำเสร็จปุ๊บส่งปั๊บอะไรอย่างนี้เลยเนาะมันยังใหม่อยู่อ่ะ
ใช่มันก็เลยทำให้ถั่วเนี่ยมันใหม่มันกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เครื่องสมุนไพรเขาก็ให้เยอะนะฮะ
จนแบบว่ากินถั่วเสร็จปุ๊บเอาถั่วไปซื้อข้างนอกแล้วมาผสมสมุนไพรพี่เขากินต่อได้
จากที่ มันเยอะขนาดนั้นเลยจริงๆมันเยอะมาก
<laughs> เยอะจริงๆนั่นเครื่องมากๆเออ
จากตอนแรกที่ทำกัน2คนป้าหลาน
อ่ะ
กิจการถั่วสมุนไพรของเขาก็เริ่มทำมาขยับขยายโตขึ้นคุณ
อืม
มีการจ้างคนงานแถวบ้านที่เขาตกงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็เกิดอาการแบบเบื่ออะไรอย่างเงี้ยให้มาช่วยกันทำมาช่วยกันทำให้กิจการเล็กๆเนาะมันกลายเป็นกิจการใหญ่กลายเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไปแล้ว
อืม มา รถเนาะเก่งอ่ะ
ถั่วสมุนไพรอารมณ์ดีๆนี่แหละและก็ผลผลิตตามฤดูกาล อยู่ที่หมู่ที่2ตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
อืม
พี่อารมณ์เล่าให้ฟังต่ออีกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถั่วสมุนไพรอารมณ์ดีๆมันต่อยอดมาจากที่ เขาเนี่ยมีร้านอาหารอยู่ตรงที่บางนา
อืม
ชื่อร้านชิลลี่ลาโลนี
อืม
เขาก็จะทำแบบถั่วตัวเนี้ย ซึ่งจะคล้ายๆกันแต่ส่วนผสมเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ซึ่งแขกในร้านที่เขามาในร้านเนี่ยเขาบอกว่าชอบมาก
อื
เขาก็เลยทำมาเอาตัวนี้นะมาต่อยอดกับสิ่งที่ส่วนตัวชอบ
ม
แล้วก็กลายเป็นถั่วสมุนไพรอารมณ์ดีๆ
อืม
ซึ่งชื่อแบรนด์ก็มาจากชื่อของเขาเอง
อ่าฮะ
นะฮะที่คนเป็นคนแบบง่ายๆ คนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็เลยมาจากตรงนั้นแหละ และนอกจากถั่วสมุนไพรแล้วนะครับ คุณอารมณ์ยังผลิตสินค้าขายอีกหลายอย่าง อย่างเช่น แคบหมูสมุนไพรก็มี
อ่า
หนังปลากรอบสมุนไพรก็มี
อ่า
ปลาหมึกก็มี
เออ
ขายยันน้ำปลาคุณ
เลิศเนาะ
<laughs> มี
ขายหมดอ่ะ
น้ำพริกก็มีรวมถึงกะปิก็มี
โอ้โห สุด
เครื่องใช้ในครัวก็มี
โอ้ยจรวดยังมีเลยอ่ะอ๋อ
ไม่มี <laughs> สากกระเบือยันเรือรบอย่างเงี้ยแหละ
เออ
<laughs> ซึ่งเธอบอกว่าวัตถุดิบที่นำมาทำเนี่ยนะเป็นวัตถุดิบจากบ้านของคนในกลุ่มที่ตกงานนั่นเอง
โอ้ยน่ารักเนาะก็เหมือนเป็นการช่วยเหลือแบบเพื่อนบ้านคนแถวนั้นอะไรให้มีอาชีพเนาะ
คนในชุมชน ครับ
ก็ทำขายมาหลายเดือนแล้วนะคะซึ่งพี่อารมณ์ก็บอกว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำมาได้นานขนาดนี้เหมือนกันรายได้ต่อเดือนนะคะเดือนแรกสักประมาณ50,000โอ้โหแต่ว่ายังไม่ได้หักต้นทุนนะ
อิจฉาเขาเหรอหรือไง
เออ
โห
เก่งเนาะคือเขาบอกว่าแบบด้วยความที่ต้นทุนสูงเพราะว่าเขาใส่ทุกอย่างเต็มที่ไงปรากฏว่าพอมาหักต้นทุนแพ็กเกจค่าส่งที่แบบมีโปรโมชั่นส่งฟรีอะไรเงี้ย
อือหือ
รับผิดชอบให้หักแล้วก็ไม่เหลือเท่าไหร่หรอกนะคะ <laughs> ยอดมันดูสูงแต่พอมาหักเรื่องต้นทุนเนี่ยก็พอจะซื้อกับข้าวกินได้พอเลี้ยงครอบครัวได้แบบไม่เดือดร้อน
อืม
กำไรไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะคะด้วยที่ว่าหอมกระเทียมก็คือเจียวเองทั้งหมด
ค่ะ
ก็เคยนะลองไปซื้อหอมสำเร็จมาปรากฏว่ามันไม่ได้รสชาติตามที่เราอยากกินก็คิดว่าคนที่เราซื้อไปเนี่ยก็คงไม่ชอบแบบนี้เหมือนกันซึ่งแบบนี้มันกรอบมันได้รสชาติมันมันแล้วก็ใหม่บางทีซื้อมาชุบแป้งอะไรเงี้ยมันไม่ได้รสชาติแบบที่เป็นอยู่นี้นะคะเราก็ทอดสดใหม่ทุกวันคิดว่าเอกลักษณ์ของเราก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละที่เป็นจุดเด่นของเราคุณอารมณ์กล่าว
เลิศ ใช่ ใช่แล้ว
ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะมีถุงละ25บ้าง35บ้างนะคะก็สนใจอุดหนุนถั่วสมุนไพรอารมณ์ดีๆสั่งออนไลน์กันได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมีช่องทางให้นะคุณผู้ชม
อืม ครับผม
ถ้าสนใจนะคะไปลองซื้อลองอุดหนุนลองชิมได้รับรองจะติดใจกินถุงเดียวไม่เคยพอ
ส่วนตัวเองแล้วเนี่ยก็ชอบในเรื่องของขบเคี้ยวแบบเนี้ย
เนาะ
มันเพลินดีนะนั่งทานไปแล้วก็ทำมา
จริงๆ ตดไป
ดูทีวีหรือว่าอ่านหนังสือไปอย่างนี้ไง
เป็นยาระบายไงเห็นเขาบอกว่าแบบว่ามันจะขับลมเลย
ใช่ มันมีในเรื่องของสมุนไพรเข้าไปส่วนเกี่ยวข้องด้วีย
ด น่ากินมากแล้วก็
หลายคนที่ชอบทาน
เมื่อกี้เห็นแบบรูปร่างหน้าตาคุณน่ากินมาก
ใช่
หมายถึงพี่อารมณ์อะ
แต่เดี๋ยว
อ๋อ
ของเขาสิ
อ๋ออ๋อถั่วสมุนไพร
ใช่ถั่วสมุนไพรอารมณ์ดีๆนะครับเข้าไปติดต่อสอบถามได้ทาง
<laughs> จ้ะ
Facebook ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะจ๊ะ
สะกดแบบนี้เลยนะ
พูดเลย ครับผม
หรือโทรศัพท์ค่ะ
<laughs>
875-9450 นะคะ หรือว่า add ไลน์
อืม
ID เขาได้เลยนะคะ ที่ arromdd สะกดตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างของจอเลยจ้า
ใช่ใครจะไปรู้เนาะจากอาชีพหลักๆที่เขาว่ามั่นคงมั่นคงอะเนาะ
อืม อืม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 
นะฮะจากนางที่แบบนางเป็น training ที่อยู่บนเรืออะไรเงี้ยรอรับลูกค้าแล้วเงินเดือนดีๆอะไรเงี้ย
อ่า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  ใช
วันห่นึ่งเจอวิกฤตโควิดแล้วมันตายกันหมดเลยนะคุณ
ใช่ แต่โชคดีที่พี่อารมณ์เขายังแบบ มีไอเดียที่เร็วมาเร็ว
โอ้
แล้วก็แบบไม่รอ
อืม
ลงมือทำเลย แล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่เดือนแรกที่ทำคือด้วยความตั้งใจของเขาด้วยเนาะ
อืม เออส่วนหนึ่งคือความตั้งใจที่แบบตั้งใจมากๆทำเล็กๆก่อนแล้วก็ส่งก่อนอย่างที่เขาบอกมาเนาะแรกๆเขาไม่ได้กำไรเลยนะเพราะเขาก็ตีราคาไม่เป็นเขาก็ไม่ถนัดในเรื่องของการขายของ
อือหือ ใช่ เออเออ อ่าอ่าอ่า ใช่
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณเพื่อนด้วยนะ
เนาะ
กัลยาณมิตรที่ดีคุณต้องมี
อุดหนุนเรามีมิตรเยอะเลย แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่กัลยาณมิตร
เป็นอะไร
มิจฉาชีพกันหมด
น่ากลัวมากเออตอนนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนไปละ
เนาะ นะคะโอ้ย
เป็นอาชีพหลักไปละสุดยอดมาก
คิดดูว่ากลายเป็นอาชีพหลักไปแล้วว่าคุณผู้ชม
อืมเป็นของฝากด้วยเนาะ
อ่ะ ตอนนี้กลายเป็นของฝากจากคลองมหาสวัสดิ์ด้วยที่เขาบอกว่ามาแล้วก็ต้องซื้อเพราะว่าอร่อยจริงๆอร่อยบอกต่อนะคะแถมยังสร้างกำลังใจให้กับทีมงานพวกสูงวัยต่างๆแถวๆนั้นอีกด้วย
อืม ครับผม
นะคะเพราะว่าทีมงานสวสูงวัยก็ใส่ใจทุกขั้นตอนในการผลิตจริงๆการเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับพวกเขาด้วย
ใช่ครับใครที่ไปเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองมหาสวัสดิ์นะฮะบ้านศาลาดินจังหวัดนครปฐมก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับผม
ใช่แล้ว
อืม
นะคะหรือว่านี่เลยออนไลน์ก็ได้
ใช่ไปถึงถามเลย
อืม
พี่ร้านถั่วแบบสมุนไพรอารมณ์ดีๆอยู่ทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าทุกคน
แล้วเขาก็จะจัดให้เลย
รู้จักหมด
รู้จัก แถวๆอยู่ใกล้ๆพนกด้วยแถวๆนั้นนะ
ถั่วหยุด
เอาจริงๆพูดจริงๆถั่วไม่หยุดหรอกเออถั่วไม่หยุดเออกินไม่หยุด
เออถั่วไม่หยุดเออแต่แกหยุดได้ละ
<laughs> เอาล่ะคุณ
เนาะ ค่ะ
สำหรับผู้ประกอบการที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้นะฮะสนใจอยากจะเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้าของคุณในไทยไทยมาร์เก็ตก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0813514559 นะฮะในส่วนของช่องทางทาง ID Line และก็ทาง Facebook หรือทางเว็บไซต์เราก็ยินดีนะครับ